ต้นไม้ ไม่รู้ชื่อนะคะ ต้นไม้อันนี้มันจะทนน้ำ ทนต่อความแห้งแล้ง แค่เอาไว้ในน้ำเฉยๆ มันก็ไม่ตาย มันมีหลายสีนะคะ อันนี้มันจะออกสีแดง มันเป็นพันธุ์เดียวกัน สายพันธุ์ อันนี้ออกสีลายๆ อันนี้ออกสีลายๆ อันนี้ออกสีเขียว ไม่ทราบเขาเรียกต้นอะไร นี่ค่ะ แล้วเราก็เอามาใส่ขวดน้ำไว้อย่างนี้ มันจะไม่ตายนะคะ เป็นไม้ประดับฟอกอากาศ เอาไว้ในห้องน้ำ ส่วนมากเขาจะเอาไว้ในห้องน้ำ โรงพยาบาล ห้องน้ำ สรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้า ห้องน้ำ ปั๊มน้ำมัน คือไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ แค่ทำอย่างนี้ก็เป็นไม้ประดับได้แล้วสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย และวางไม้ประดับได้